วันนี้กล้วยมีความรู้สึกว่าอยากจะกินกะเพราเนื้อสับแบบแห้งๆ เผ็ดๆ แล้วก็แซ่บๆ แต่ในตลาดสดตุรกีก็ไม่เคยมีใบกะเพรามาขายสักทีเลย มีแต่ใบโหระพาแบบนี้กำละยี่สิบลีลาหรือว่ายี่สิบบาท ซึ่งมันก็ใช้แทนกันได้นะคะ พอกลับมาถึงบ้านกล้วยก็มาเตรียมวัตถุดิบในการทำตามนี้กล้วยจะทุบกระเทียมหั่นพริกหวานแล้วก็ใบโหระพาเตรียมเอาไว้ แต่ก่อนจะเริ่มลงมือผัดกล้วยก็จะมาหุงข้าวเอาไว้ก่อน และก็เหมือนเดิม ขอใส่เสื้อแขนยาวกันกลิ่นติดเสื้อติดผมแป๊บเพราะว่ากล้วยน่ะเพิ่งอาบน้ำมาค่ะ หน้าหนาวเวลาทำอาหารผัดผัดทอดทอดกลิ่นมันจะติดทนนานไม่หายง่ายๆเหมือนตอนหน้าร้อน จะกินกะเพราทั้งทีก็ต้องมีไข่ดาวด้วยสิคะ ระดับบานาน่าก็ต้องสองฟอง จากนั้นก็มาเริ่มลงมือผัดกะเพรามโนได้เลย ตั้งกระทะนำพริกกับกระเทียมลงไปผัดจนหอม แต่ไม่ต้องให้กระเทียมเหลืองมากนำเนื้อสับลงมาใส่ในกระทะแล้วก็ผัดจนสุก แล้วก็เริ่มปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองซีอิ๊วดำนิดหน่อย ซอสหอยนางรมพอประมาณ น้ำตาลสามช้อนชา ผงปรุงรสตุรกีหนึ่งช้อนชา พริกไทยดำป่นหนึ่งช้อนชา จากนั้นก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เนื่องจากวันนี้กล้วยอยากจะกินแบบแห้งๆ กล้วยก็เลยผัดนานหน่อย ผัดจนน้ำซอสทุกอย่างมันแห้งตามที่กล้วยต้องการ พอได้ที่แล้วก็ใส่พริกหวานลงไปผัดสักแป๊บ สุดท้ายก็ใส่ใบโหระพาลงไปผัดแค่ประมาณห้าวิก็เป็นอันใช้ได้ แล้วกล้วยก็จะเอาไข่ดาวลงไปผัดรวมกับทุกอย่างด้วย กล้วยเห็นมีคนทำแบบนี้แล้วกล้วยก็เลยอยากจะทำบ้าง ผัดเสร็จแล้วก็ตักใส่จานได้เลย ก่อนจะกินกล้วยก็จะชอบเทซอสพริกลงไปฉ่ำๆแบบนี้ ตามด้วยพริกน้ำปลา เสร็จเรียบร้อย ไปกินกันได้เลยจ้ะ
มาค่ะทุกคนวันนี้ก็มุมสายกินอินฟูอีกแล้วนะคะ <laughs> มาจ้า กะเพราเนื้อสับ โหระพาเนื้อสับ <laughs> นี่กะเพรานั่นแหละ มันก็ใช้แทนกันได้นะคะ คือกล้วยทำกินแบบนี้บ่อยมาก กล้วยขี้เกียจสั่งขี้เกียจสั่งกับแม่ค้า เพราะว่ามันต้องส่งส่งพัสดุมาไงคะ ส่งคาโก้มามันนานไง เช็คใบกะเพราเนี่ยใบโหระพาแบบนี้ก็ได้ แล้วกล้วยก็ไม่อยากปลูกเองนะคะ ปลูกผักไม่เป็นนะคะ มาคำแรกจุกๆคำแรกจุกๆยายายาย อืม สุดยอด อร่อยแล้ว อืม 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 เสียดายเนาะ ทำไมคนตุรกีไม่กินใบกะเพรา มันได้ซื้อมาผัด คือว่าแต่บางบางทีอ่ะก็แบบ เหมือนซื้อกับเพื่อนรวมกันนะคะทุกคน เพื่อนไปเพื่อนไปซื้อฝัก เออไม่ใช่ เพื่อนไปซื้อผักกับแม่ค้า แล้วเราก็แบบว่า สั่งมาทีเดียวรวมกัน แล้วก็หารค่าส่งช่วยกัน แบบนี้ก็มีนะคะ หรือว่าสั่งเองค่าส่งมันแพงทุกคนค่าส่ง ค่าส่งพัสดุที่ตุรกีแม่งโคตรแพง ก็เลยไม่อยากสั่งของ อืม เนี่ยแหละกินอย่างนี้เอาก็อร่อยเหมือนกันอร่อยไม่แพ้กันนะคะ มา อืม อืม พริกแห้งไม่กิน เอาแค่แบบว่าความเผ็ดก็พอ อืม อืม อร่อยเวอร์วังอลังการ เมนูเนี้ย อาลิสไม่ชอบอีกแล้ว คือเขาไม่ชอบกินแต่เขาก็กินได้นะคะแต่ว่าคือแบบกินแล้วก็ไม่ว้าวอ่ะก็ไม่รู้จะให้เขากินทำไมอ่ะ อืมกินคนเดียว คนเราเนี่ยต้องกินของชอบมันถึงจะอร่อยมีความสุขนะคะถ้ากินแล้วก็เฉยๆก็ไม่ต้องกิน เดี๋ยวทำอาหารอย่างอื่นให้เขากินไป นะ อร่อยมาก อืม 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 วันนี้ไข่ไม่สุกมากว้าว ดู ไข่ ไข่ไม่สุกมากแต่ว่าก็ เยิ้มๆนิดหน่อย แบบนี้แหละกำลังดี อืม อืม อร่อยมากชอบกินแบบว่า ใส่ซอสพริกแบบเนี้ยอร่อยเข้ากัน จุกๆอืม ยอดเลย สุดยอดเลย เฮ้ย กินของแซ่บทุกวัน อืม อืม คิดว่าหมดว่าไม่ได้เยอะมาก ทุกคนก็เป็นแบบนี้แหละ ชอบกิน อาหารที่เป็นแบบว่าผัดผัดทอดทอด แบบว่าอืม ชอบกินอาหารประเภทผัดผัดทอดทอดมันทำง่ายไม่รู้ดิ ไม่ค่อยชอบทำต้มพวกต้มอะไรนานๆทีอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็กินนานๆที ส้มตำเนี่ย พวกส้มตำก็นานๆทีถึงกิน ชอบแบบว่าผัดทอดมากกว่า กินบ่อยกว่า อืม อืมขอลอง อืม